วันนี้น้องมดจะต้องมาตัดต้นไม้สองต้นนี้ออกค่ะ จริงๆน้องมดไม่อยากตัดเลยค่ะ เพราะว่าน้องมดชอบต้นไม้นะคะ แต่ก็ต้องตัดออกค่ะ เพราะว่าพี่ช่างทำงานต่อไม่ได้นะคะ น้องมดก็เลยเอาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงนะคะ มาทำกันตัดเลยค่ะ ซึ่งค่อยๆตัดออกทีละกิ่ง เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซุกะตัวนี้ใช้งานดีมากเลยค่ะ เมื่อน้องมดตัดกิ่งเสร็จทั้งหมดนะคะ น้องมดก็จะทำการยกไปทิ้งเลยค่ะ น้องมดก็ใช้เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงโอซุกะมานานแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมดจะพามาดูวิธีการบำรุงรักษาด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องมดก็จะต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเลยค่ะ เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงสามารถถอดออกมาเลื่อยไม้แบบนี้ได้เลยนะคะ น้องมดก็จะทำการเลื่อยทั้งสองต้นนี้ให้ขาดไปเลยค่ะ ตอนน้องมดมาตัดก็ใกล้จะมืดพอตัดเสร็จก็มืดพอดีเลย และวันต่อมานะคะ พี่ๆช่างก็มาทำงานกันแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะพาไปดูวิธีการบำรุงรักษาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงตัวนี้ค่ะ หลังจากตัดกิ่งไม้เมื่อวานเสร็จนะคะ ก็จะมีพวกเศษไม้ค่ะ ติดอยู่ด้านในนะคะ ก่อนจะเช็ดทำความสะอาดนะคะ ต้องถอดแบตก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ น้องมดก็จะทำการแกะฝาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเศษไม้ที่อยู่ข้างในนะคะเอาออกค่ะ เศษไม้พวกนี้ถ้าเราไม่เอาออกนะคะ มันจะทำให้ติดขัดข้างในแล้วก็ทำให้เครื่องไหม้ได้ค่ะ น้องมดก็จะใช้แปรงค่อยๆขัดออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดค่ะ ดูสะอาดแล้วก็ใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ ว้าว เศษไม้นะคะ ติดค้างข้างในเยอะมากเลยค่ะ ส่วนโซ่นะคะ น้องมดก็จะทำการหยอดด้วยน้ำมันค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวเลื่อยฝืดนะคะ การรักษาโซ่นะคะ สามารถทำแบบนี้ทุกครั้งหลังใช้งานได้เลยค่ะ จะทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ฝืดค่ะ แต่เครื่องมือของเราก็จะได้ดูใหม่อยู่ตลอดนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาเลื่อย พี่ๆก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะ เสร็จแล้วน้องมดก็จะทำการประกอบให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลองเปิดใช้งานดูค่ะ ว้าว เครื่องดูใหม่แล้วก็แรงเหมือนได้เครื่องมาใหม่แรก ๆ เลยค่ะ